สวัสดีเจ้าพี่ไก่
ได้รับความนิยม
วันนี้ลูกค้าขอเพลงเยอะแยะมากมายนะครับ
เจ้าสวัสดีทุกท่านนะเจ้าสวัสดีตั้งบ้านแต่เจ้า
ช่วงนี้ฟังเพลงกับพี่ไก่ปานิพานะครับไก่เป็นกับหมูเห่านะครับผ่านไปเมื่อกี้กับช่วงของพี่ปุ๊กณัฐฐาพรหมินทร์นะครับ
เพลงของมาเยอะมีเพลงมุยิงพ่องกับเจ้า
มีอาสงสัยด้วยครับ
อาสงสัย
เจ้า
อาสงสัยสาวเจียงไฮ้
เจ้า
สาวเจียงไฮ้
ไปเตอไปแอลเนี่ยไปเตอไปแอลจังหวัดสตูล
นึกว่าไปสุรินทร์
ไปสู่
อาสงไขเลยก็ได้หรอเนาะ เจ้าก็เป็นเพลงที่แนะนำค้างไว้
เมื่อกี้มีเพลงสองต่างตัวเดียวกันเดี๋ยวพี่เทพธิดาโดย
เจ้า
เทียบเสียง
เออเปิ้นขอเพลงนี้มาสาวเครือฟ้าเจ้า สาวเครือฟ้าในร้านขอมานะเจ้าขอบคุณสำหรับรางวัลตัวนะเจ้า
สาวเอ้ยสาวอ่ะหัวยาวอย่างยาแก้ปวดนะ
ไว้ขับขี่สากล ยาแก้ปวด
สาวหัวยาวอย่างยาแก้ปวด เพลงนี้เจธรรมดาสิน้อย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 เนี่ย
สาวเครือฟ้านะเจ้า มาของไม้เมืองตัวนะเจ้าอย่าปล่อยมือเจ้า อ่าจะเธอฟังเจ้า
อย่าสวมือ
ขอมอบเพลงนี้กับเท้าแชร์
อย่าปล่อยมือ
เท้าแชร์จะหนาวถ้าปล่อยมือ
แม่นกับเจ้า อยู่ในอยู่ในไลฟ์ตัวกับเจ้า ถ้าอยู่ในไลฟ์ก็มามีก็อ๋อ เห็นในไลฟ์เพิ่งเขียนว่าในร้านม่วนขนาดนึกว่ามีแฟนเพลงที่อยู่ในไลฟ์นั่งอยู่ในนี้ตัว
มันได้ได้ยินเสียงเข้าใหม่
อาจจะได้ยินเสียงมาก่อนได้ยินเสียงเข้าไปในไมค์
เขาซ่อนกล้องไว้หรอดักฟังลูกค้าวันอู้อย่างพ่องอยู่ใต้โต๊ะ หลังจากที่ท่านกลับบ้านกล้องจะทำลายตัวเองในเจ็ดนาที
Mission Impossible
อย่างนั้นเลยอ่ะ ขอบคุณเจ้ วันนี้ขอบคุณนักๆเลยสำหรับเพลงที่ขอขึ้นมาขอบคุณสำหรับรางวัลด้วยนะเจ้าแล้วก็เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะเราจะได้พบกับวงคาวบอยบ้านไร่นะเจ้าหรือวงเดินเล่นของเขานะเจ้าเปิ้นจะเดินลงไปเล่นตามโต๊ะเลยนะเจ้าเดี๋ยวขอเพลงกันได้ที่โต๊ะนะเจ้าเจ้า จ้าช่วงนี้มูเฮาขอพักกันตะอี้กันนะเจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า ขอบคุณตั้งบ้านตัวนะเจ้าขอบคุณทุกท่านเลย นั่นหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เจ้า
โอผักกาดจอ
<laughs>